สวัสดีครับผมช่องเพจ channel วันนี้ผมจะมาแจก addon Master Farm addon นะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โดย addon นี้เขาก็จะเพิ่มบล็อกมานะครับ ซึ่งบล็อกอันนี้คือจะเป็นของ drop จาก monster ได้นะครับ โดยจะสร้าง item drop ทุก 10 วินาทีนะครับ มาเริ่มเลย แต่ก่อนอย่างใดอย่าลืมเปิดตัวของ Experiment ตรงนี้ทั้ง 4 ด้วยนะครับ แล้วหน้าของตัว B House Pack ครับ เราก็จะลงเป็น Monster Farm addon นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เรื่องของตัว Resource Pack ด้วยนะครับ โดย addon นี้เขาจะเพิ่มเป็นบล็อกต่างๆมานะครับ เช่นอันนี้เป็นฟาร์ม Iron Golem นะครับ เขาก็จะ drop เป็นของที่ออกมาจากฟาร์มนี้คือเหล็กแล้วก็ดอกไม้นะครับ ส่วนสูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อไปเป็นฟาร์ม skeleton นะครับ เขาจะ drop เป็นลูกธนูกับกระดูกมานะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม slime ครับ เขาจะ drop เป็น slime ball มาแบบนี้นะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม Enderman เขาจะ drop เป็น Ender Pearl อย่างนี้นะครับ สูตร craft ก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม creeper ของ drop ก็คือ gunpowder ตามนี้เลยครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม Wither Skeleton ครับ ของ drop ก็คือเป็นพวกกระดูกกับถ่านนะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์มซอมบี้ครับเขาจะ drop เป็นพวกเนื้อดิบมานะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม Blaze ครับเขาก็จะ drop เป็นพวกแท่ง Blaze อย่างนี้นะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม Vindicator นะครับเขาจะ drop เป็นของประมาณนี้เลยครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม phantom ครับเขาจะ drop เป็น phantom mobile ประมาณนี้เลยนะครับ สูตร craft ตามนี้เลยครับ ต่อมาเป็นฟาร์ม piglin เขาก็จะผลิตออกมาเป็นดาบทองอย่างนี้นะครับ โดยเราสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้โดยการเอาทองแล้วก็กดตีที่บล็อกนะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มของที่ drop มาจากการ trade จาก piglin มานะครับ ของที่ผมได้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ถ้าใครดวงดีก็จะได้ของดีนะครับ แล้วก็สูตร craft ตามนี้เลยครับ ก็คลิปนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ credit บวกกับ link download ผมทิ้งไว้ใต้คำบรรยายเลยนะครับ